ครับทุกชิ้นสิมีสามชิ้น
ครับ
เวลาเอาเค้นยกขึ้นไปติดตั้งข้างบน ผมสิไปเก็บมุมอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าต้องไปเชื่อมต่อมุม
ครับ
ครับผม แล้วบัดนี้ส่วนยอดบนผมก็สิประกอบอยู่ทั้งล่างแล้วก็เค้น ยกสวมหัวเสาติดตั้งครับผม
เออ
นี่คือกระบวนการในส่วนบน แล้วบัดนี้ส่วนที่เพิ่มเติมมากก็คือ งานน้ำเต้า ซึ่งผมเซ็ตโค้งเพื่อที่สิฉาบผนังบน
ครับ มือ
อ่าตัวนี้บ่อ่าตัวที่เหลือนี่บ่ครับ
ครับ
มือแรงนี่แล้วครับผม ครับแต่ว่ามืออื่นอาจสิมีมาเก็บงานแต่งผิว ครับผม แต่ว่าภาพรวม แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จเรียบร้อย
ครับผม
พรุ่งนี้เก็บรายละเอียดเก็บเนียนบางส่วน
และ
คือโดยรวมอย่างที่ครับขอขออนุญาตอธิบายอย่างที่
ก่อน
หนึ่ง คอนกรีตตัวนี้ มันเป็นปูนผสมอ่าบอกง่ายๆเป็นปูนฉาบ ซึ่งบอกง่ายๆปูนฉาบนี่ครับสเต็งมันสิขึ้นเร็วกอปูนโครงสร้าง
ครับ
ครับผมตัวนี้เป็นเป็นปูนฉาบนี่คือหนึ่งสอง
ครับ
ความแข็งแรงของผมอยู่กับโค้งนี่
ครับ
สามก้อนยกผมต้องเสริมเหล็กกอง
ครับ
เพื่อหยังเพื่อที่สิยึดเหนี่ยวโค้งสร้างทั้งเบิดให้เป็นหนึ่งเดียว
ครับ
แล้วบัดนี้ก็สิใส่เฮ็ดโค้งยกครับผม ถ้าพอสั้นนะมันสิมีผล ถ้าเกิดว่าผมบ่เฮ็ดโค้งยกอ่ะ เวลายกขึ้นของมันหนักแล้วก็มันยาวมันอาจสิผิดพลาดอาจสิมีการเล่าได้ไหมครับผม
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องเตรียมพร้อมในส่วนล่างนี่ วันอาทิตย์สิฮอดนี่
อาทิตย์สีห่อนนี่เนาะครับเนาะ
ผมสิยกครับผม
สียกสียกเนาะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ต้องพิจารณาเบิ่งภาพรวมว่าความเรียบร้อยซะก่อนว่า มันพร้อมยกได้บ่
ครับ
ถ้าเกิดมันบ่พร้อมยกมันก็อาจสิเลื่อนไปเป็นจันทร์หรืออังคารครับผม
อ๋อ
แต่ว่าโดยรวมแล้วนะผมเบิ่งแล้วนะวันอาทิตย์ มันเป็นเวลาที่พอดีพอเหมาะ
ครับ
ณมือนี้ก็คือวันพฤหัสนั่นบ่ครับผม
ครับ
มือนี้ผมแล้วปุ๊บระยะเวลาเซตโตความแข็งแรงอีหยังประกอบการครับเฮ็ดโค้ง ร้อยลับเนี่ย ใช้เวลาอยู่สองมือสามกับวันอาทิตย์ซึ่งเป็นสามมือ
มือมือยกคือวันอาทิตย์เนาะครับเนาะ
ถูกต้องครับสามารถยกได้
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ